สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อย มื้อนี้มาเปิดคลิปที่โรงฆ่าสัตว์เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวคำศรีเพิ่น ซื้อแบ้เนาะทุกคนไปเลี้ยงทีมงานเนื่องในโอกาสเพิ่นถูกเลขนี่ทุกคน ตอนนี้เราเปิดคลิปอยู่โรงฆ่าสัตว์เราพาบ่าวคำศรีมาเอาแบ้เนาะทุกคน เพิ่นจ้างเขาฆ่า เพิ่นซื้อตัวหนึ่งแล้วจ้างเขามาคั่วหั้นนะทุกคน นี่จะเป็นโรงฆ่าสัตว์ ซื้อแบ้เลี้ยงทีมงานเนื่องในโอกาสถูกเลขว่าซั้นเราสิไป เฮ็ดกินอยู่เรือนอ้ายบิ๊กเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดกินอยู่เรือนอ้ายบิ๊กใหญ่ เอ้าข้อยสิเอาเงินให้ทายแหน่ เท่าใด
แสนห้า สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ เมาแบ่เนาะ ถือเลขก็เลยว่าเลี้ยงแบ่ทีมงาน ฮะ เลขม้าเมื่อคืนนี่ เลขไทยเลขยังหน่อยเลขหกหาบ่
หกห้าหกห้าเด็กแล้วบ่
เลขแล้ว
อ่ะ ขอบใจเด้อ ไปไปเจอกันอยู่บ้านบิ๊กใหญ่
ถือแต่สามสิบมื้อก่อนพุ่นถือสาวไปล้าน
ไป นี่เปิดมากับมันนี่เนาะเนาะทุกคน เปิด ลืมซื้อเด็กเมื่อวานนี้ว่าสิซื้อเด็กมา ออกมา
โอ้ยทุกคนเลยเมื่อวานนี่
เพิ่นบอกอยู่หรอก
คอยเอาม้ามาเลี้ยงเนาะคอยเอาม้ามาเลี้ยง
บ่ทันได้ซื้อเด็กจักเทื่อเนาะ
คอยคอยว่าคอยซื้อเลขเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานนี่เสียดายคอยเป็นไข้
แม่น
คอยเป็นไข้แล้วบัดนี้คอยแล้วบ่มีอารมณ์ที่ซื้อเลขอย่างนะ แล้วก็ไปซื้อยามากินเมื่อวานนี่ น้ำมองข้างห้านขายยาก็มีอยู่อันแม่ค้าขายเลขเขานั่งแต่ว่าโอ้ มัน
เจ้าคือใช้อยู่ว่าสิซื้อ
<coughs> คือใส่อยู่จะซื้อแต่ว่า บัดนี้เฮามันหนักหัวนะมันบ่ม่วนในต้นในโตก็เลยว่า
แม่นบ่วานนี้เพิ่นไข้
ก็เลยยาแล้วบ่ซื้อดอกว่าขี้คร้าน
คันซื้อก็ถือคู่ละแสนอีกหั้นนะ
ข้อยซื้อ
สิใส่แต่สิบเอ็ดแม่นบ่
ฮู้บ่ข้อยซื้อบ้านข้อยคิดในใจว่า คิดว่าเอามามาเลี้ยงไว้ซื้ออยู่พอเลี้ยงมาน้อยเด้
แม่น
คิดว่าสิซื้อมาน้อยเมื่อวานนี่
เออ
พอมามันสิมีอ่ะสิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ด
เก้าเอ็ดสามฮู้
มันสิมีสิบเอ็ดแล้วก็ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะทุกคน
แต่ว่าเด็กม้านี่เด็กเนาะม้าหน่อยมันต้องสิบเอ็ด ม้าหน่อย
ข้อยว่าสิซื้อสิบเอ็ดตัวเดียวเมื่อวานนี่แสนหนึ่ง
อืมคือบ่ซื้อไอ้สีกะ
แต่วันนี้มันนักหัวนักคิงเลยว่ายาซะบ่ซื้อหรอกว่า
เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ม่วน
มันออกเลขมาอีหลีออกสิบเอ็ดเลยทุกคนเนาะเมื่อเมื่อคืนนี่ป้าโต
แม่นโอ้ยคันซื้อก็ถูกทุกคนเอ้ย
อะไรมา
คิดไปแล้วว่าสิซื้อแต่ว่าเพิ่นเมื่อยหั้นนะแบบเออก็อย่าแหละเพิ่นว่า เขาผู้ดีว่าออกซ้ำ
บิ๊กใหญ่ได้บิ๊กใหญ่ก็ถึกเมื่อคืนหกล้านบิ๊กใหญ่
แม่นไอ้บิ๊กถือคู่ละแสน
บิ๊กใหญ่อันฟันเห็นบักเคมเบะบิ๊กใหญ่ฮะ เพิ่นก็ซัดใส่ วันนี้ถึกเลขหกล้านช่วงนี้มีแต่คนเฮงๆนะรู้สึกว่า
เออ เออก็ดีใจนำเด้อ <laughs> เพราะว่าบิด บิดอันนั้นเนี่ยก็ โชคบ่ดีเนาะตะกี้หั้นนะ
ที่จริงเขาก็ถึกอยู่เมื่อคืนก็ถึกบ่หลาย ถืออยู่ประมาณสามล้านแหละ
ถึงยัง
ที่เลขมา
ใช้มาบ่ได้ซื้อ เอามาให้ข่อยโลดจะถือค่ะแบ่งกันกว่า
ถือบ่หลายถือน้อยหนึ่ง
เอามาให้ข่อยด้านหนึงแบ่งกันแต่ว่า แบ่งกันใส่แต่ว่า
เด้ซื้อแบ่ได้นี่
บ่บ่แบ่งกันใส่ก็มาไว้ให้นำแหน่เงินกะ
ชื่อแบ่ให้กินเด้นี่
บ่กินนะข้อยบ่กินข้อยอยากเอาเงินไว้
<laughs>
อ้าว เอาบ่เทื่อเอาไว้ให้มันยามอยากใช้อยากหยังคืออีสีแดงว่ายืมก่อนให้เด้
บ่เขาไปถือบ่หยอก
โอ้ ถือคะแนนไอ้ซีละตัวค่ะ
เขาสิซื้ออะไรก็ไปกันกับเจ้าฮะ
อ้าวมาเทื่อตัวดีถือซื้ออันนี้เขาสิฮู้นำบ่เมื่อคืนนี้เขาก็เมื่อเฮือน
มันน่ะ มื้อคืนก็จนดึกแล้วเขาก็นอนหลับ
เลยถือบ่จักคั่น
ไปถือ
ถือว่ายิ้มเลยมันคือยิ้มนำไม่ได้ว่า
บิ๊กใหญ่บอกว่ามื้อนี้เพิ่นสิซื้อเบียร์
บ่คำซีเป็นแบะบ่
อืมให้ข้อยซื้อแบ่ ก็ที่ที่กินแบ่มื้อนี้ก็คืออ่า ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละเนาะข้อยถือเลข
แม่นแม่นมื้อไอ้ซีถูกเด็กว่าสิเลี้ยงแต่มื้อนั้นพู้นแต่ว่าค่าไอ้บิ๊กพาไปไทย
ไปก็ คาเวียกมื้อนั้นเนาะ
แม่น
ใหญ่ก็ไปไทยนั่นนี่แน่
ก็เลยว่าเดือนมากินมื้อนี้เนาะทุกคนถ้าบิ๊กใหญ่ลงมา จะส่วนอันนั้นเบิดแล้วบ่
ยัง
แซ่บเทื่อเราแหน่เด้อ ไปทุกคนไปเจอกันที่บ้านบิ๊กใหญ่จ้า
เดี๋ยวสิไปแวะตลาดหาซื้อผักซื้อหมี่ก่อน
โอเคไปเจอกันอยู่ตลาดก่อนก็ได้ซะ นี่
มาแวะซื้อผักก่อนทุกคนป่ะ
ซื้อผักกับ อิหยังซื้อแต่ผัก ซื้อผักสู่ปี ของกินกับมัน ตลาด
ฮะ
หนองหอย เพิ่นเฮ็ดใหม่ใหญ่ๆ หัวเท่าไหร่ปี สิบพัน เอาหัวหนึ่งก็พอ ผัก
กะหล่ำ
ผักสู้ ขายจะได้ผักสู้ หกสิบสาม
หัวนึงก็
หัวละโล โลหนึ่งนะบ่จัก <laughs> บ่ฮอดซับโอเค ผักหอมป่นนี่ดิ หอมป่นน้ำ
เอาเอา
หอมป่นเอาสิบพัน คนหลายหลาย
เฮ้ยมาสองอย่างกันหนึ่ง
เก็บเอาเองวะ เนี่ยใส่ถุงให้แล้วเนี่ย เฮ็ดแจ่วบ่ ปูน ถุงตัง
มันเปลืองมันเปลืองใส่แล้ว
แล้วจังไหนเงินเอามาพริกหาพันหน่อย ผู้ดีมีครบบ่เนาะบอนเดียว <laughs> บักฮุงก็มี
อืม หอมปนเอาละบ่
เอาแล้วพ่อบอกสิบพัน
ไปได้ไปเท่าไหร่
หกสิบสอง หกสิบเนาะ <laughs> ใจเด้อ ถือเอาในเฮ้ยตัวนี้ ปลาแหลกมีอีกบ่ล่ะ
ซื้อไปได้แล้วนะ
เออ จ้าผู้ผู้ย่างไว้ผู้
จ้า
แบบนี้เป็นเสียด ซื้อปลาร้า หรือว่าปลาแหลก
แปลกแปลก ครอบครัวนี่บ่
ข้าวคั่ว
ครอบครัวไม่บ่เว้ย
ตัวนี้จะเป็นหนัง
มันบ่เน่า อ่านี่
เออเท่ามีแล้วเนาะ
เออ บ่ได้เน่าจักดีเอางามบ่งามเฮ้ย
ลาบเท่า
คนว่ามันกินของกินสัตว์กันเด้มื้อหน้าเขาสิเอานะ เออมื้อหน้ามันมี
มื้อหน้าเฮ็ดลาบเท่ากินเนาะ เฮ็ดลาบเท่ามีล่ะ มื้อหน้าสิเฮ็ดลาบเท่าให้กิน
วันสิ้นนี่มันคือมีเท่าอ่ะ
น่าจะเอาแต่บ้านนี่บ่ติ มีอีบ่แหละ
นี่ไปให้เงินไปยัง เออคืออะไร
ถูกแล้ว ปุกสาวพันน่ะบ่
สี
สิบบ่
มีครอบครัวเขาอยู่บ่
ข้าวคั่ว
ครอบครัวเขา ครอบครัวเขา
อ้าวห่าน <laughs> สองห่านปีนใส่กันเนาะ
โอ้ยบ่จักก็ต้องเจ้าเลย
ก็บ่มุบเนาะคือเก่านี่
พริกผงแน่
เท่าไดหั่น
สิบพันน่ะ
โดย โทรศัพท์
ใช่
ปะ
เป็นนัวเป็นนัว
โอ้มอมือขนาด <laughs>
ขอบใจหลาย
ปะ ครบแล้วแม่นบ่
ครบเลยเนาะ
ครบแล้ว ห้ามเลิกเด้
เลิก
บ่เลิกแต่ว่า เลิกหรือบ่เลิก
พวกนี้เปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยนี่
เลิกหรือบ่เลิก
บ่เลิกบ่เลิก
หัว
พวกนี้เปอร์เซ็นต์หนึ่งซื้อทานแล้วบัดนี้
มีบ่แล้วเขาขายอยู่นี่
นี่อยู่หันอยู่
เอาไปเนี่ย เขาซื้อของแล้วแล้วหรือว่าซื้อผักแล้วแน่ตื่นอีกแหละ ไปทุกคนไปเขาสิไปซื้อทานบัดนี้ นอนอิ่มบ่ เฮ้อ อย่าว่าขี่ใส่รถเด้อ
ตื่นมาขี่รถมาให้เนาะ
อย่าว่าจิตแล้วมันจิ มันจิถ่ายค่ะ โอ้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 สมาสาดแหงค่ะ
ซื้อทานก่อน
มาซีไปสื่อทานปะเจอกันอยู่บ้านบิ๊กใหญ่ทุกคนหอดแล้ว เฮือนบาวบิ๊กบาวบิ๊กใหญ่ เนี่ยแบกคือ เขาบอกเจดอนอันนั้นนั่นจงโดนัทมาให้กินเน็ตก่อนสองก่อน เบิดแต่ว่าจักเลยนะ ทางก็สิยังยากเด้เนาะ อยากเลิกเลยตัวนี้หอดแล้วทุกคน สอบทะเลทาน
สามสิบ
จากตะกี้เนาะทานมันมาเว้าดอก เศรษฐกิจซุมื้อนี่ ตะกี้ก็สอบเท่าไหร่แปดเก้าพันกีบ นี่นี่สอบสามสิบหอดแล้วทุกคน
ก็อยู่อยู่เลย
อยู่น้ำฝนได้อยู่ ก็เสียท่าน้ำฝน
เดี๋ยวพูดมาเลย
เออ
เอาไปนั้น
ไปเที่ยวที่ซื้อจ้า เจ๊เรือนก็มาแล้ว เย้นิตานิตาอย่าฝ่าให้เพิ่นเห็นอันนี้ก่อน ตัวนี้ป้าไปถ่ายคลิปที่สองกองสุ่ม โอ้มันด่าซองอยู่
มันลงไหนมา
ไปลูกอีมันนี่ ไปลุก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 หอดแล้วหอดเฮือนเจ้าแล้วเห็นว่าแม่เจ้านี่อ้าวหาแม่เจ้า นี่โหที่หิวนุ่มแม่ หิวนุ่มแม่แห้ง นะคะสิเอา พักอิหยังลงก่อนเนาะทุกคน อยู่ไสบ่อนคุณบ่ บ่ไอ้สีสมุนจ้ะ น้ำกรด ให้ตู้ให้แน่ หลอกบ่จักค่ะ นิต้า เอาไปล้างหวานด้วยบ่จักมีใครให้ นี่เออนี่แวนนี่
ตาตา
สบายดีไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก <laughs> ใส่โดนัทข่อย
กำลังตื่นเนาะ
ตันดาสบายดีแน่ สบายดีแน่เออสตวา
ไปติ
โอ้เปิดไฟบ่เฮ็ดโอ้เขายังเฮ็ดบ่เป็นโอ้ เท่เว้ย ส่งผม ใส่เนาะคนงามเนาะ ฮายโอ้ยคนงามอี
เกินสวัสดีสองสาวน้อยหมอ
เออแม่
สองสาวน้อยคนอารมณ์ดี
คือหอดเด้ โอ้เป็นเลือนเนี่ยนะพอเห็นกันเนาะ
จ้า
งามสวยค่ะ
สองจะว่าเนี่ย
แมน
เน่บอกเฮ็ดเตรนกับบอเฮ็ด
อ่ะพี่ไปก่อน นี่ ไปเดี๋ยวมาเนาะพี่ <laughs> มีเหลืองพลอย อุ้ยสมันหนาบูดแท้เนาะคนนี้เนาะ เอา
มันเป็นยังกิน
เป็นยังเด้เด้ไข่บ่
เออไข่
เจ้าน้องเขาถ่ายคลิปอันนั้นฮะนิต้ากล่องซุม
เอามาแล้วบอ
มาแล้วนะ เจ้าน้อง
ที่ว่าเขียวมันเขาเฮงขนาดบ่เห็น
สบายดีเมน้องนิต้าไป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 พลอยแบบนี้
นี่เด้ปิดกล่องล้างกล่องล้างกล่อง
เยอะของฝากจากเจรอนเนาะขอบใจเด้อ เจ้าน้องเขาจังสิถ่ายคลิปเขาจังมาค่ะอันนั้น
บอเขาบังก่อน
นี่ในโดด
มียาดีจะหัวบ่
ป้าทุกคนเขาสิอ่าล้างพักล้างหยังก่อนเนาะบัดนี้ทุกคนตัดภาพมาตอนที่กลางคืน สบายดีน้ำฝน
สบายดี
หลังจากเขา
นึงมึงเบิ่งให้กูจับ
บ่เป็นหยังหลังจากเขา มาแต่ สื่อยังวะสื่อพัก
ซื้อยังมา
สื่อพักแล้วก็
ตอนนี้ก็กำลังแล้วเนาะกำลังเออ
เออ
กินแล้วแต่เฮาแบบ
<laughs> กำลังปิ้งสุกแล้ว สบายดีแม่น้องนิต้างามเนาะเออโดนงามเนาะ
เออนะ
หาคือเด็กหน่อยนี่สบายดีสวัสดีตาอะนิต้าสบายดี
มาครั้งแรกเลยเขา
แม่นโอ้เขาดีใจเลยเขาสิหายแล้ว
ดีใจเว้ยสองผ่านเลยบ่เฮ้ย
โอ้ ยังยังสมงยังอีกห้าร้อยก็ผ่าน
อีกประมาณสองคลิปเนาะ
แม่ยังอีกสองคลิปนี่แหละคลิปนี้ผู้ที่ผ่านเลยนี่
ผ่านแล้วได้เงินแล้วเขารัวๆแล้วบัดนี้
เอ้ยสาธุ นี่แหละนี่นี่แหละบรรยากาศเนาะทุกคนครบทีมงาน ขอต่อคลิปก่อนนะสบายดีไอ้เผิง
สบายดี
โอ้ขอขอดีใจว่าขอสั่น
พีน สบายบ้านพีน
สบายดีบ่ซุก
สบายดีอุ้มก็เอาไก่โพด
สิเมื่อแล้ววะนี่
สิเมื่อแล้วกินอิ่มแล้วเด้
ป้า
ขอบใจเด้อขอบใจบาว
ขอบใจไอ้บิ๊กผู้ที่เหือนเรา
เออขอบใจบาวบิ๊ก
เออ
แหนขอบใจเบอร์สอง
เย้กินแล้ววะนี่
กูไม่ได้ออกมานี่ประมาณจากเดือนและเดือนหนึ่งแล้ว
ไอ้ซีกินแล้วแล้ววะนี่
เดือนป้ายบ่ได้ออกมานี่
เนาะ
เขาว่าผิดกัน
แม่น
ออกมาก็ว่าผิด
มื้อนี้ก็ดังเห็นไอ้เผิงก็ดังเห็นหนาเพิ่นเป็นเดือนละ
ตัวสัญญากับเต็งมาได้
นี่ตอนนี้มันก็สุกแล้วไอ้ซี
ห่อเมื่อ
ซอยเนี่ย
กูก็ว่ากูเห็นมึงนั่งไหนชดป้า
มาซอยข่อยนะ
มันกระดูกขึ้นเลย
มาถือให้แน่ดิสะ
หาโค้งมึงลงมึงซีดหน้ามึงซื้อ
ซุกถือให้กูแน่
เป็นคนเดือนมันก็ยังอันเป็นอะไรอยู่หัวปลา
สีมาสี
กูเห็นมัน
ทุกคน
ป้ากูตื่นมายังโบล
ใช้พักตัวไหนหันไอ้เผิงซื้อมา
พวกมันนั่งทนแห่งดี
สิบสองโมง
ไอ้ตายกินหรอบ่
ตั้งแต่สิบสองโมงไปผมสิบสองโมงอันตอนของเว
กินบ่ซอยให้ด้วย
อยากกินกระดูก
ตัวนี้บ่
กูคิดว่ามันไหลคอนเสิร์ต
ม่วนให้เพื่อนไปเลย
เป็นแต่แซ่บเนาะสาวหน่อย
แซ่บอยู่แล้ว
สาวหน่อยหอยหมี
เบ๊ะเบ๊ะ
โอ้น้ำมะพร้าวเนี่ย
ไอ้ซี
โอ้ thank you thank you อู้คือ
อิหยังวะ
คือเออ
ผักบัวนะที่ใส่แจ่ว
เยอะไอ้ปากซองเยอะ
ที่ได้แจ่วเอ้าซอยให้น้องเขากิน
คือเออ
เออเออเออ
เหี่ยวเขา
แซ่บบริตา
แบบเลยมากินบอนกระดูกมันมันเอิญมาเดียวอะไรจ่ายังวะ
อันตา
เออฝึกนี่เปล่าสำเนียงสำเนียง
มันดูที่นั่นแหละเอิญ
อาริตาเนาะ
สำเนียง
เออหมู
บ้าน
เอิญผู้เดียว
อาริตา
คนเอิญนี่จ้า
นิตาอันเธอก็เอิญถูก
นิตะอ่ะอ่ะอ่ะ
คือนิตาเป็นอาริตาเอออาริตาอาริตาไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งไอ้เพิ่ง
คำสี
ห้องสำเนียงแต่ละของ
ยา
มามามากินน้ำกันมาติ
ภาษาลาวเขาเนี่ยไอ้สี่ว่าตัวรอให้หลีนี่อ่ะเพราะว่าอยู่ในซับภาษาลาว
โอ้กูลืมมาตัวน้อยกูเว้ย
ไม่ได้ทอนกันหัน
ไม่ใช่หรอปะ
โอ้บาวิกกะลูก
ปากซี
สนั่นอยู่เนาะสี่หาโต
ไทยนี่
ใช่ป่ะอีกคนหนึ่ง
เขาหันคักอะไรไทย
รอเรือ
มามาบักปึกเซิง
รัก
เพราะว่าเขาเฮียนแต่ยังหน่อยได้โบแมนในครูสอนเขาแบบไหน
นายครู
นี่แซ่บนิตา
คุณครู
โอ้ยคุณครู
เออวันนี้ยินจะโดนอะไรเลยครู
กินได้บ่
รู้จักแต่อาจารย์
ที่มากินกัน
มันกระตุก
เอาหน่อย ไปสิออกแล้วมันข่อยเมื่อขอบใจหลายๆเลยอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยลำด้วย
เออ บ่สู้กินอิ่มแล้วก็มื้อเนาะ
<laughs> อิ่มก็เมื่อแล้วว่ะ
เนาะดีแล้วเว้ย
มันตอนน้ำเมื่อแล้วบัดนี้
ดีแล้ว ให้แล้วบ่
ให้หยังก่อน
อันนั้นก็สิเอา อันนี้ก็สิเอาเงินบ่ออก
เออ จะน่ายังวะ
หืม ของฟรีบ่มีในโลก
เอาอยู่บ่สิใส่ถุงยางให้นี่แต่ว่ารถ
เอาให้มันเนี่ยตีหนึ่งนะ
ตอนนึงพอบ่
<laughs> บ่เอาเคย ก็สิด่ากูปิดกล่องจังเอา
<laughs>
ตกไม่รู้นี่เนาะ
ผู้บ่มาตอนเจ๊ขาวอยู่
ถ้ามันจะความมันยังไปกินห้องน้ำ
ตอนเจ๊ขาวอยู่ผู้บ่มา
นี่สอนมันแม่
บ่ได้มามันลายคน
ตอนตื่นเช้า
แซ่บพี่น้องนี่
เลย หึนหึนอยู่
ตื่นปุ๊บมันออกปั๊บ
บ่หนา
เอากินเอาจ้ะอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มันมันบู
มึงมีก็พักให้เจ้าเด้อ
ทั้งอันน่ะ
เราเขาเซเราก็บ่ได้แซนหา
เต็มหมด
ไม่ไง
ข่อย มือมิดกับมิด
ประมาณสามสองสามเดือน
นั่นเหรอ
อ่า
หายใจเข้า
กูจะเอาไปตัดแขว
หายใจเข้าเมื่อก่อนจังมา
ตอนโต๊ะไปตัดอีกนะ ไปตัดเหล็กก็ตัดได้ตัดแต่ปลายมัน
เอาบ่เขามันมีอยู่ในถุงยางเออเดี๋ยวจะเอามาให้
เอาแหละ
ตัดแล้วก็สิกูสิซักยาอันนั้นได้มาเฮ็
ใช่ว่าเขาใหม่เฮ้ย
บ่จอนตังข่อยมีอยู่ถือไว้เด้อ
ดมันนั่นนี่
มันเป็นหอดยามเห็ดมันยังบ้าบ่
บ่วันนั้น